ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานสวัสดีครับ วันนี้ติดตามกดช่องช่างรู้คู่บ้านกด Subscribe ไว้นะครับมาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาดูการติดตั้งผนัง อี พี ดี Foam กันนะครับ เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นก็คือการเตรียม U-frame นะครับการเตรียม U-frame นั้นก็จะไปวัดจับระดับไว้กับที่เสาคอนกรีตนะครับ หลังจากวัดจุด mark จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการเจาะนะครับใช้สว่านหรือพุกเบอร์เจ็ดนั้นเจาะเข้าไปในเสาคอนกรีตนะครับ เจาะตามจุดที่มีการ mark ไว้นะครับ หลังจากที่เราเจาะแต่ละจุดแล้วนะครับ ก็จะเอาพุกมาใส่ไว้นะครับเขาเรียกว่าฝังพุกไว้ที่เสานะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะนำ S polymer นะครับ S polymer จะถูกยิงหลัง U-frame เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ ยิงเป็นเส้นจะยิงเป็นเส้นแบบฟันปลา หรือจะยิงเป็นเส้นยาวนะครับ ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ยิงเป็นเส้นยาวเส้นใหญ่ๆนะครับ เพื่อหน้าที่อะไรครับ S polymer นั้นจะทำหน้าที่เป็นวัสดุยึดติดระหว่าง U-frame กับเสา และเป็นวัสดุกันรั่วซึมระหว่างรอยต่อ U-frame กับเสาด้วยนะครับ หลังจากยิงเสร็จนะครับ ก็จะนำ U-frame ที่ยิง S polymer นั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มาติดกับเสาที่เราเจาะรูไว้ ฝังพุกไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้สกรูยึดเห็นไหมครับว่าพอมี S polymer ก็จะทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้นพอติดปั๊บนะครับมันจะอยู่ได้ทันที ใช้สกรูยิงเข้าไปตามจุดพุกที่ทำไว้นะครับ เสาด้านแรกเสร็จนะครับ อีกคนหนึ่งก็มาเตรียมอีกด้านหนึ่งนะครับ การติดตั้ง U-frame นั้น เราจะติดที่เสาด้านซ้าย เสาด้านขวา แล้วก็ที่แนวพื้นนะครับ ที่นี่ที่พื้นนั้นก็จะมีการยกธรณีไว้ เพื่อเป็นการป้องกันน้ำซึมเข้าจากผนังอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทีมงานช่างที่นี่ใช้ทีมงานช่างในการทำงานกันเพียงสามคนเท่านั้นนะครับ ก็เป็นสองหนุ่มกับหนึ่งสาวนะครับ การทำผนัง อี พี ดี โฟม นั้นเราสามารถใช้คนน้อยๆได้ในการทำงานคล่องตัวรวดเร็วนะครับ หลังจากยิงเสร็จนี่นะครับ คือยิงแล้วก็นำ U-frame มาติดที่เสาด้านซ้ายด้านขวานะครับ การทำงานนะครับ ย้ำนะครับว่าการยึดเสากับ U-frame หรือว่า U-frame กับเสานั้นจะใช้สกรูยึดเป็นส่วนแรก และใช้ S polymer เป็นวัสดุยึดติดส่วนที่สอง เสริมการป้องกันการรั่วซึมนะครับ สกรูจะยึดติดเข้าไปเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของทีมงานนะครับ ในขั้นตอนของการติดตั้ง การทำผนังบ้านโฟมนั้นนะครับ ตอนนี้ท่านก็ถามว่าเอ๊ะราคาเป็นอย่างไรนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วการสร้างบ้านโฟมทั้งระบบตั้งแต่ตอกเสาเข็มจนถึงสร้างเสร็จพร้อมทาสีนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับ เป็นราคาเฉลี่ยโดยประมาณนะครับ หรือราคาก่อสร้างก็จะพอๆกับการก่ออิฐฉาบปูน แต่เสาเข็มที่รวมนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานของบริษัท Service Terrace Construction หรือว่าทีมงานคุณคณากรนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการเตรียมโครงสร้างที่จะยึดนะครับ ติดตามกันตอนต่อไปกับช่างรู้คู่บ้านครับ